อะ
ทำ
ครับ
เออ
ไปอ่ะ
เดี๋ยว
ใช่
เราจะมาด
อ๋อยาเส้น
ู
อ่ะ
พี่เป็นพม่าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่พม่าเขาจะ ทำบุหรี่ดูแบบบ้านๆเขาเดี๋ยวเขาทำให้ดูนะครับ
จำหน้าไว้คืนนี้เราดุปาดคอ
<laughs> เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าเขาทำแบบไหน นี่ วิธีครับ อันนี้คือใบอะไรใบชะพูป่ะครับ ชะพู
เราพูดเรามาได้เหรอพูดภาษานี่เฮ้ยเท่
<laughs> นี่เขาเริ่มปั่นแล้วครับ
ใบชะพูเช็ดเลือดได้ไหมครับ
อันนี้เป็นใบยาเส้นครับ นี่แป๊บนึง นี่ ลองดูครับ นี่เป็นไปเลยเดี๋ยว
จำหน้าไว้จำหน้าไว้
นี่เป็นไปเลยนะ
อืม
นี่เป็นไปเลยครับ เหมือนไปเลย
จำหน้าไว้จำหน้าไว้
เดินไป
แล้วคืนนี้ย่องมา
นี่ครับ เดี๋ยวลองพันดู เขาทำจะเหมือนเป็นไปดูดเลยครับเดี๋ยวลองดู
ให้พี่เขา
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
แล้วเราลองจุดของเรา จุดของเราอ่ะพี่ดูต่อที่ปากอ่ะจุด
นี่ครับลูกทางนี่
ให้พี่ดูอ่ะจุดดูด
โอ้โหดูนี่อ้วกแตกนะ
นี่พี่ดูนี่ นี่พี่ดูนี่อ่ะดูดอ่ะดูดอ่ะดูดให้ดูมึงดูดิดู
นี่เหรอ
ดู
ดิดูเลย
นี่ครับ โอ้โหเท่อะ นี่ pop eye เลย <laughs> เฮ้ย ผมได้มาตัวผมจะลองดูด้วย <laughs>
ต้องปั๊ม
นี่เป็น
เป็นอย่างนี้ทุกคนนะดูได้ พี่เอง
ขอทำนะครับ ดูให้แบบนี้
โอ้โห
ต้องปั๊มดิ
มีเมียปะ
ไม่ติดไฟช็อตไฟช็อต <coughs>
ไม่หมู ไม่ตาม
ปลา
โอ้ไฟแช็กไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยอยู่
อยู่กับตอนแรกมันน่าจะใช้
โอ้โหแรง เหมือน pop eye เลย
ไม่มีเพื่อนอยู่ ไอ้
นี่เขาเรียกว่าอะไรภาษาเขาเรียกว่าอะไร
คือมีอะไรอ่ะแขก
บุหรี่ บุหรี่อะ
คนเรา
บุหรี่
เวลามีที่พวก เรามา
ไม่ไหวแรง <laughs> โอเค
ห้อง
เดี๋ยวแค่นี้ก่อน นี่อันนี้เป็นยาเส้นนะครับยาเส้นใส่เข้าไป ไม่ใช่กัญชา <laughs> นี่ไงดูซะ ควันท่วม
นี่ ต้องจับด้วย
มืออาชีพมืออาชีพ <laughs>